สวัสดีค่ะ ตุ๊กภัทราอธิราชกุลนะคะ มารับบทเป็นสีในเรื่องสีเรียงเซียนโต๊ดค่ะ จริงๆต้องบอกว่า ก็คือจะสนิทกับพวกพี่แมนพี่ชาคริตอะไรพวกนี้เพราะเราเคยเล่นละครด้วยกันอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็จริงๆทุกว่าตอนแรกเนี่ยเขาคงอาจจะยังไม่นึกถึงตุ๊กมั้ง แต่ว่าพอเขาอ่านบทแล้วเขาก็คงคิดว่าอืมก็คงต้องเป็นนี่แหละเพราะมันมันบ้าดีอะไรเงี้ย <laughs> ประมาณเนี้ยค่ะเป็นคนคนหนึ่งที่แบบ เฮฮารักสวยรักงามแล้วมีความฝันนะก็อยากจะไปแบบว่าแปลงร่าง ที่เกาหลีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเอาทำยังไงเราไม่มีเงินถูกไหมเราทำทุกวิถีทางให้มันแบบได้เงินไม่ว่าจะแบบด้วยอะไรอะไรเงี้ยแต่ว่าก็สู้นะคือห่วงตัวอย่างงี้ไม่ได้แบบว่าเป็นแบบปล่อยปละตัวเองอะไรประมาณนี้ค่ะเสียเป็นเซียนด้านจริงๆแล้วเขาเรียกว่านางนกต่อมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆแล้วอ่ะสีเนี่ยจะเป็นจะเป็นคนที่แบบอุ้ยดูแล้วมีเสน่ห์ใครเห็นก็จะหลงไหลก็จะแบบยั่วยวนมากกว่าอะไรประมาณนี้ค่ะอ่าฮะลุคการแต่งกายเรื่องนี้เป็นอะไรที่แบบคนธรรมดาคงไม่ใส่ไม่ได้อะคือมันใส่เดินถนนไม่ได้หรอกหนึ่งด้วยอาชีพเนาะด้วยแบบภารกิจมันก็ต้องแบบบ๊อบแบมแบมบ้างอย่างเช่นชุดนี้เป็นต้นนะคะคือมีเท่าไหร่ต้องโกยขึ้นมาให้หมดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ชุดรัดติ้วถ้าจะเห็นในหนังเนี่ยจะโอ้ยตายแล้ว เหนื่อยอะแต่งตัวชุดเนี้ยกับเรื่องนี้เหนื่อย <laughs> นะคะมันน้อยชิ้นแต่ดูหนักนะเออนั่นแหละภารกิจ <laughs> ก็ชิล ถ้าแต่ละคนก็เห็นว่าทุกคนชิลหมดอย่างพี่แมนกับพี่ชาคริตเนี้ยคือมันเคยร่วมงานกันมาก่อนมันก็คุยกันง่ายใช่ไหมคะอย่างป่าเทพเนี้ยก็เคยเจอแกบ้างแต่อย่างกับพี่โจ๊กเนี้ย ไม่เคยเจอเลยเพิ่งมาเจอเรื่องนี้แต่ว่าทุกคนมันพอไปด้วยกันแล้วมันกลมกลืนคือมันเหมือนแก๊งเดียวกันจริงๆอะพอมัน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 ได้แบบเดินทางด้วยกันหรือว่าได้เจอกันบ่อยๆมันอยู่ด้วยกันเป็นทั้งวันทั้งคืนอะไรเงี้ยค่ะก็ ก็ไม่มีอุปสรรคเลยนะไม่มีเลยสนุกมากกว่าเฮฮาคือก่อนหน้านี้เคยร่วมงานกับพี่แมนในฐานะที่เขาเป็นนักแสดงด้วยกันเป็นนักแสดงรุ่นพี่แต่พอมาอยู่ในฐานะที่เขาเป็นผู้กำกับแล้วเนี่ยคือฝากชีวิตไว้กับเขาอะเรื่องนี้ก็ต้องเชื่อใจเขาแล้วก็ไว้ใจที่สุดนอกการแสดงเรายังเป็นพี่น้องกันเรายังแบบอุ้ยเล่นหัวกันได้อะไรเงี้ยแต่ว่า พออยู่ในบทปุ๊บในฉากปุ๊บสั่งอะไรก็ต้องทำหมดเลยประมาณเนี้ยพี่แม่ทำอะไรบ้าๆเปล่าเยอะอะอย่างในในตอนข้าวสารตอนเมาแล้วก็มีให้ไปสัก มีไฝออกมา สักตัวมันบ้ามากคือทุกคนเห็นตุ๊กตอนแต่งตัวแล้วแบบขำบอกเออไม่คิดว่าตุ๊กจะกล้าทำไม่จะกล้าใส่อะไรแบบนั้นจะกล้าแต่งหน้าแบบนั้นอะไรประมาณเนี้ยค่ะเรียกว่าเยินเยินมากเรื่อง <laughs> ความน่าสนใจมันอยู่ที่มันเป็นหนังตลกแต่ว่ามันไม่ใช่ตลกแบบตึงโป๊ะอะเอออะไรประมาณนั้นมันคือมันเป็นตลกสถานการณ์เออแล้วก็หนังเรื่องนี้มันดูแล้วมันมันเบามันไม่เครียดแต่มันลุ้นคือมันน่าตื่นเต้นด้วยแล้วก็รับรองว่าไม่มีครบทุกรสไม่ว่าจะเป็นฮาตลกดราม่าอาจจะมีหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ครบจริงๆ